เต็มเลยข้าวโพด โลละ10 บาท
อันนี้โลละ7 บาทครับ
โลละ7 บาท
7 บาทครับผม
อ๋อ แล้วอันเนี้ย
อันนี้โลละ10 บาทครับ
อันนี้10 บาทอันนี้ 7 บาท
ครับผม ครับผม
โอ้แตงไทยเขาขายยังไงเหรอคะเนี่ย
อันนี้10 บาทครับ
10 บาทโลละ
โลละ 10 บาท
อ๋อ อันนี้ล่ะ มันสำปะหลัง5 นาที190ก็จะแพ็คเป็นถุงเป็นถุงมีเผือก100 120อะไรอย่างงี้เนาะไล่ไปนะคะ ก็จะเยอะมาก10 โล100กิโลละ10 บาท ลมมันม่วงถังนี้มีประมาณ9 โล360นะถั่วเนี้ย มันแกวนะคะ10 โล60 บาท สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็ยังอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ดาวจะพาทุกคนมาเดินโซนขายพืชไร่ค่ะ ก็คือเป็นพวก ฟักทองพวกเผือกพวกถั่วอะไรอย่างเงี้ยโซนนี้คือดาวยังไม่เคยพาทุกคนมาเดินเลยนะคะ วันนี้ดาวก็เลยจะพาทุกคนมาเดินว่าโซนพืชไร่อาจจะมีอะไรขายบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินซอยนี้ก่อนนะว่าจะใหญ่มากนะยาวไปถึงนู่น แต่ว่าเราจะเดินซอยนี้ก่อน นี่ เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นฟักทองนะคะ ฟักทอง ฟักทองจริงจังมากทุกคน โอ้เยอะมาก10 บาทอะไร10 บาทโลละเหรอ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงที่แบบว่า เขามีคนขายเนาะเราจะได้ถาม ราคาได้ วันนี้ไงฟักเขียว10 บาท พ่อค้านี่ขายยังอันนี้โลละเหรอคะ โลละ10 บาท
อันนี้โลละ7 บาทครับ
โลละ7 บาท
7 บาทครับผม
อ๋อ แล้วอันเนี้ย
อันนี้โลละ10 บาทครับ
อันนี้10 บาทอันนี้ 7 บาท
ครับผม ครับผม
เหมือนกันหมดไหม
ไม่เหมือนนะครับผม
อันนู้นอันเนี้ย
อันนี้โลละ16 บาท
16 บาท
ครับผม
มันอันนี้คือราคาส่งหรือว่าราคาปลีก
อันนี้ราคา ปกตินะครับผมอันนี้ไซส์4 โลครับผม
อ๋อ ก็คือลูกเดียวก็ได้
ได้ครับผมลูกเดียวก็ได้สองลูกก็ได้ครับ
แล้วก็ 17 บาท
16 บาทครับ
16 บาท
ครับผม
อันนี้10 บาท
ครับผม
ลูกเดียวก็ได้ราคานี้อันนี้ล่ะ
ครับผม
อันนี้ก็10 บาท
ก็เหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นนี้ครับผม
เหมือนกัน เราต้องเอาขั้นไม่มีขั้นต่ำใช่ไหมลูกเดียวก็คือ
ใช่ ใช่ครับผมเดี๋ยวได้หมดเลยครับผม
ได้เลย
แล้วแต่ลูกค้าซื้อนะครับ
นี่ แต่
ซื้อไป ลูกหนึ่งก็ได้สองลูกก็ได้ครับ ไปทงก็ได้ทงนึงก็140
นี่
บาทครับ
อันนี้140
ครับผม
ถุงกิโลเหรอคะ
อันนี้10 โลครับ
10 โลประมาณ3
ครับผม
ลูกนะคะ 10 โล
ครับผม
อันนี้ถุงใหญ่นี้ล่ะ
อันนี้ทงละ140 บาทครับ
140อันนี้ก็10 โลเหรอ
ครับผม ใช่ครับอันนี้สองลูก10 โลครับอันนี้ไซส์ลูกละ5 โลไซส์เป็นหนึ่งลูกก็ 5 โล
อ๋อ มันทับกันอยู่
ครับผม
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนี่ ร้านนี้นะเขามีลูกเล็กลูกใหญ่นะ ลูกเบ้อเร่อเบ้อเท่อก็มีเนี่ย เต็มไปหมด <laughs> ฟักทองก็คือฟักทองจริงๆนะคุณฝั่งนู้นก็มีฟักเขียวก็มี ฟักทองฟักเขียวนี่นะคะ เดินมาโซนนี้ก็จะมีแต่ฟักทองโลละเริ่มต้นนะฟักทองก็โลละ10 บาท แล้วก็ไล่ไป ลูกเล็กลูกใหญ่ ก็จะมีโอ้ลูกเบ้อเร่อเบ้อเท่อเลยก็มีนะคะเนี่ยนะ ที่ใหญ่ๆก็มี แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ ถุงแดงๆอ่ะรอรถก่อน อะไรเอ่ย อันนี้อะไรเนาะ อันนี้เป็นมันค่ะทุกคน มันเอ้าก็จะมีมัน100อันนี้ถุงละ100มันแครอท100พี่อันนี้กี่โลเหรอคะ
10 โลครับ
10 โล 10 โล100กิโลละ10 บาท โลมันม่วง มันผักกาด10ตกโลละ13 บาทนะคะถุงละ130ก็จะไล่ไปมีหลายราคา ใหญ่ๆเลยมันหวานญี่ปุ่น200เผือกก็มีเผือกก็30นะคะ ก็คือจะอย่างนี้เลย มันสำปะหลัง5 นาที190เนี่ยก็จะอย่างนี้ ก็จะแพ็คเป็นถุงเป็นถุงมีเผือก100 120อะไรอย่างงี้เนาะไล่ไปนะคะ ก็จะเยอะมาก ดาวไม่เคยมาเดินโซนนี้เลยนะคะทุกคน เอาจริงๆ นี่ก็จะเป็นมันหมดเลย โอ้โห มาตั้งหลายรอบนะที่ตลาดสี่มุมเมืองแต่ดาวไม่เคยเดินโซนนี้วันนี้ดาวก็เลย อยากจะพาทุกคนมาเดินนะคะ แล้วก็ เชื่อว่าหลายๆคนน่ะต้องหาแหล่งซื้อของพวกนี้อยู่แล้วเนาะพวกถั่วเผือกมันฟักทองอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็จะเป็นเผือกหอม เป็นถุงถุงหนึ่งก็10 โล10 โลนะที่เขาแพ็คไว้อะทุกคน ก็จะเยอะมากนี่ฝั่งนี้ก็เผือกมันเต็มเลย อันนี้โซนนี้ซอยนี้ก็คือจะมีแต่เผือกกับมัน เดี๋ยวเราจะข้ามไปซอยอื่นบ้าง เนี่ย เผือกหอม แล้วก็จะเป็นมันนะคะ มันหวานมันหวานญี่ปุ่นเลยมันอะไรบ้างนะ มันอะไรบ้างก็ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนี้บ้าง อันนี้ก็มัน <laughs> มันจริงๆเนี่ย ก็จะมีแต่มัน แล้วก็มัน เนี่ย100นะคะ ถุงละ100ก็คือตกโลละ10 บาทนั่นแหละ เพราะว่าเขาแพ็คไว้10 โล10 โลไง มันก็เป็นโอ้โหดูมาดู แห้ว นี่เมื่อวานดาวก็แห้วไป วันก่อนดาวก็แห้วไปนะเฮ้ยไม่ใช่อันนี้อะไรอ่ะ เผือกเหมือนกันแต่เป็นเผือกหัวเล็กๆนะเนี่ย นี่แห้วเฮ้ยไม่ใช่แห้วเผือก <laughs> เผือก อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ100 เดียว10 โลใช่ไหม10 โลเป็นเผือกเล็กๆอ่ะเนี่ยหัวเล็กๆแบบนี้10 โลนะคะ100ใครจะเอาแบบว่าไปนึ่งไปต้มไปอะไรอย่างงี้เนาะ ดาวนึกว่าแห้วนะเมื่อกี้ไม่ใช่ ไม่ใช่แห้วจ้า เผือกเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ดาว อยากรู้เขาลงอะไรอยู่ตรงนี้ เผือก มันจะมีเผือกหอมใหญ่ๆกับเผือก ลูกเล็กๆแบบนี้ เนี่ยลูกแบบนี้อ่ะอันนี้เอาไปนึ่งไปต้มมาอร่อยนะคะ ตรงนี้เนาะ เขาจะเป็นอย่างนี้อ๋อเขาเรียกอะไรนะ มันแก้วนี่มันแก้ว คุณพี่ถุงเท่าไหร่คะ เนี่ย120 10 โลอ่ะลูกเล็กอ่ะ10 โลเหรอ10 โล60ลูกเล็กอันนี้ลูกใหญ่120ลูกแบบใหญ่แบบ ใหญ่จริงจังตรงนี้ ในลูกเล็กเขาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะลูกเล็ก อันเนี้ย10 โล60 บาท มันแก้วนะคะ10 โล60 บาท เต็มเลยนี่ นี่นะคะ อันนี้ก็ลูกใหญ่ นี่จะเป็นอย่างนี้อ่ะ โอ้เปิดโลกมากเลยนะดาวไม่เคยมาเดินโซนนี้เลยเดี๋ยวเราจะข้ามไปซอยนี้บ้างซอยข้างๆเผือก ดูไกลๆสีมันเหมือนแห้วอะทุกคนเห็นไหมเหมือนนะต้องดูใกล้ๆถึงจะรู้ว่ามันเป็นเผือก เออ สำหรับคนที่ต้องการแบบโลเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีขายนะเนี่ย แบบนี้ เขาตัดแต่งให้เรียบร้อย พร้อมมาไปนึ่งเอาไป ทำกับข้าวขนมเนาะ แล้วจะไปต่อ เดินข้ามไปซอยนู้นมั่ง อันนี้ก็จะเป็นโซนพืชไร่นะคะทุกคน ก็จะมีแต่ พวกเนี้ย มีฟักทองมีเผือกมีมัน นะ ฟักเขียวมันแก้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาฝั่งนี้ซอยนี้อะไรมั่ง ดูซอยนี้มั่งสิ อ๋อ ซอยนี้ นั่นอะไรเดี๋ยวไปดู ถั่ว นี่มาเจอถั่ว ลิสง เหมือนเขาแบบว่ามันดิบอยู่เอาไปนึ่งเอาไปต้มไปอะไรขายนะงี้เนาะ นี่ โลละ65 บาท ที่มันสุกหรือยังคะ ถ้าสุกแล้ว เฮ้ยทุกคนสุกแล้ว นึกว่ายังไม่สุกโลละ65 บาทเนี่ย เดี๋ยวเราจะซื้อไปสักถุง เอาไปกิน เอาแบบดิบก็มี แบบไม่ต้มโลเท่าไหร่อะคะ
ยังไม่ต้มครับ
อันนี้โลเท่าไหร่
เป็นถังไม่ได้ขาย
อ๋อขายเป็นถัง ถังเท่าไหร่คะ
340
340เป็นถัง340อ๋อ มันไม่เหมือนกันนะ นี่ไง เยอะมาก เป็นกระสอบเลยจ้า อันนี้ยังไม่ได้ต้มนะก็คือดินก็ยังเกาะเต็มเลยแล้วก็ซื้อไปล้างไปต้มเอง อ๋อเป็นถังแบบนี้นี่ไงเขาอันนั้นเขาคัดอ่ะ ถั่วลิสงนะ นี่ อันนี้เขาก็นั่งคัด แบบนี้เลย ถัง นี่ยังไม่ได้ต้มนะเขาก็ เป็นดินดินอย่างนี้เลยทุกคน นี่ถังเท่าไหร่อ่ะ
360
360ถังนี้ใช่ไหม
ใช่พายา
มี ถังหนึ่งมีประมาณกี่โลอะคะ
ประมาณ9 โล
9 โล
9
9 โล300 300เท่าไหร่นะ
3
340 36ถังนี้มีประมาณ9 โล360นะถั่วเนี้ย ก็อย่างนี้อ่ะ นี้เลย
ราคาเท่ากัน
เท่ากันหมดเลยอ๋อเท่ากันหมดเลยเขาก็จะ แล้วแต่ นี้ อันนี้ก็คือแบบที่ยังไม่ต้มนะมีดินมีอะไรก่ออยู่เราก็ไปล้างไปอะไรอย่างนี้เองเนาะ ถั่วลิสงนะ แล้วก็ เหมือนร้านเมื่อกี้นั่นคือเขาต้มแล้วโลละ65 บาท ซื้อกินได้เลย นี่ไงเป็นดินอยู่เลย
โฆษณา
นี่ไงต้มแล้ว
ครับโรงแรมครับผม
อ๋อมีแบบเล็กแบบใหญ่ แบบเล็ก70แบบใหญ่
เดี๋ยวผมให้ครับ
65ต่างกัน5 บาทอันนี้ข้างในมันจะแดงๆแน่นๆนะอันนี้ก็คือข้างในเขาจะแบบกลวงๆหน่อยหนึ่งเม็ดใหญ่ๆต้มแล้ว
โฆษณาสนใจไหมครับ
ค่ะ ไม่ต้ม 70 65นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่ลูกผมว่าเนาะ
65ต้มกับไม่ต้ม
อันนี้ 70ชิมได้เลยชิมได้เลย
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวไปต่อนะคะ ทุกคนยังไม่หมด ยังเหลือฝั่งนู้นยังไม่ได้เดิน เดี๋ยวเราจะมาซื้อถั่วต้มกลับบ้านโลละ70 บาทนะ เอาอันเล็ก อันเล็กมันจะหวานมัน กว่า อันใหญ่อ่ะ มันก็มันนะ แต่เขาจะไม่ได้หวานเท่าอันเล็กนะ จากที่เรา เคยกินมาเนาะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบแหละ เนี่ย เหมือนกัน ขายไม่ได้ต่างกันมากแต่ละร้าน นี่ก็เป็น <laughs> ที่ยังมีดินเกาะ โอ้ทำไมนี่เขาออกสีแดงๆ ดินจากแบบพื้นที่ จากดินที่ปลูกมันไม่เหมือนกัน ถั่ว มาดู อันนี้ก็65อุ้ยแต่ร้านนี้ถูกกว่าร้าน อุ้ยบักเขาควาย โลละ35 3 โล 100บักเขาควาย นี่นะคะ <laughs> ค่ะไอ้เขาควาย นี่ก็ถั่วต้ม ต้มไหม หอมแตงไทยมากๆนะโซนนี้ก็จะเป็นแตงไทย กลิ่นคือตลบอบอวนมากๆเลยหอมมากๆนะคะ หอมจริง โอ้แตงไทยเขาขายยังไงเหรอคะเนี่ย
อันนี้10 บาทครับ
10 บาทโลละเหรออ๋ออันนี้ล่ะ
โลละ10 บาท 16
16
7 18
10 บาท
12
16 17 18อันนู้นน่ะ
12
12ก็คือไล่ไปไม่เหมือนกัน อันนี้มีขั้นต่ำไหมหรือว่ายังไง
มีอันนี้มัน7 บาท
อันนี้7 บาท
70 บาท
70 บาท10 โล
ครับ
10 โล70 บาทได้เป็นถุง ถ้าเอาโลเดียวอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้
ได้โลเดียวโลนึง
ก็คือเราก็เลือกเอาไปลูกนึงอะไรก็ได้
แค่นี้แหละ
เนี่ยทุกคน <laughs> ลูกเดียวเขาก็ขาย ก็คือเอากี่ลูกเอากี่โลก็ราคานี้ใช่ไหมอันนี้คือราคาส่งแล้วเหรอ
ครับครับ ครับ
อ๋อ ราคาส่งแล้วเพราะเขาร้านเขาก็จะมีหลายราคานะ มีตั้งแต่10 บาท 7 บาท ก็มี
8 บาทขึ้น
8 บาทขึ้น เริ่มต้นที่8 บาท เริ่มต้นที่8 บาทนะสำหรับ แตงไทยนะคะทุกคน มีเยอะมากหลายหลายขนาดมาก กลิ่นคือหอมตลบอบอวนมากเลยนะคะ หอมมากแตงไทย ขอบคุณค่ะนี่ก็จะแตงไทยแตงไทยก็คือไปถึงนู่นเลยพวกนี้เขาขายอะไรอ่ะ ขายอะไรไม่รู้ พวก อะไรไม่รู้ อะไรเอ่ย กระเทียมโทน มีกระเทียมโทนด้วยนะจ๊ะ เนี่ยกระเทียมโทนโอ้ยไม่ใช่แห้วต้ม <laughs> กระเทียมโทนโอ้ยตายแล้วตา แห้วต้ม ขายเป็นถุงอย่างนี้เลย โลละ60เอ้ยโลละ95 บาท แห้วนะ โลละ6เอ้ยโลละ95 บาท ทำไม แพงจัง นี่ก็ถั่วแตงไทยนี่มันหอมจริงจังเลยนะเนี่ย หอมมากเลยอ่ะ นี่ก็คือแตงไทย แตงไทยเต็มไปหมดเลย เนี่ย แตงไทย ไปต่อไปดูโซนนู้น มีแห้วที่แบบว่าต้มไว้ เดี๋ยวไปดูโซนนี้มั่งอ่ะซอยนี้มีอะไร ใหญ่มากเลย มันดูตรงนี้ ซอยนี้ก็ฟักทอง ฟักทองเต็มไปหมดเลยหันไปทางไหนก็ฟักทองเนี่ยฟักทอง ฟักทองจ้าเต็มไปหมดเลยจ้า เดี๋ยวมาดูตรงนี้ ข้าวโพด นี่ มาดูข้าวโพดบ้างโอ้ นี่ไงข้าวโพดดาวก็ว่าเราเดินตลาดเราไม่เคยเห็นข้าวโพดเลยเขามาอยู่ตรงนี้นี่เอง กองเป็นภูเขาเลยจ้ามีหลายราคามากเลย มีตั้งแต่เป็นแบบ อะไร200ก็มี นี่15เป็นถุงนะอันนี้คือแพ็คเป็นแพ็คนะ15 18 20 22ไล่ไปแล้วก็ยกถุงก็มี180 200นี่นะข้าวโพดนะคะทุกคน <laughs> มี150 180มีกี่ถุง1 5ข้างในมี5ถุงเนี่ย5หรือ10 10ข้างในมี10ถุง10ถุงแบบนี้นะ เนี่ย15 บาท18 บาท ก็ไล่ไปแบบนี้ อันนี้คือข้าวโพดนะ ข้าวโพดจ้า นี่ข้าวโพดจริงจัง ใครที่อยากซื้อไปขายต่อไปต้มขายก็มาดูได้แบบนี้ก็มี เป็นแบบว่าไม่ได้แกะ อันนี้ เขาน่าจะคิดเป็นฝักนะ150เดี๋ยวถามเขาว่านี้ถุงนี้มีกี่ฝัก โทษนะคะ อันนี้มีกี่ฝักอะข้างใน
21ครับพี่
ฮะ
21ฝักครับ
11 ฝัก150ก็11ใช่เหรอใช่11 ฝักเหรอ21เหรอ21ไม่ใช่10หรอ21ใช่ไหม
ครับ21ครับพี่
อ๋อ21 ฝัก
มา10 โลครับ
อ๋อ ประมาณ30 โล มีประมาณ21 ฝัก150แหมได้ยินว่า11ตกใจ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ไงข้าวโพด นี่ก็คือข้าวโพดหมดเลย นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นโซนพืชไร่ ขาย ข้าวโพดนะจ๊ะ เต็มเลยข้าวโพด <laughs> มีหลายราคามาก120ก็มีนี่ ก็จะเล็กหน่อย120แต่ว่าเราจะเห็นมีแต่สีเหลืองนะ ยังไม่เห็นมีแบบว่า สีขาวแบบนี้ ข้าวโพดข้าวเหนียวยังไม่เห็น นี่นะคะ นอกจากแบบเป็นฝักแล้วเขาก็จะมีแบบเป็นหั่นฝอยแบบนี้ด้วยนะเขาเรียกอะไร หั่นเป็นเม็ดออกมาแล้วอ่ะ130ก็มีข้าวโพด แล้วก็15 16มีหมดเลยอ่ะหลายราคามากตรงนี้ มาเดินได้นะคะมาดู เนี่ยก็นั่งแกะนั่งแพ็ค ข้าวโพดจ้า ข้าวโพดจริงจังมากเลย อ่ะเดี๋ยวมาดู เห็นไหมเขาก็จะแกะอย่างนี้ไว้หมดเลยเนาะ เนี่ย เต็มเลยข้าวโพด อันนี้ขายยังไงเหรอคะ
130
130กี่กิโล
5 โล
5 โล130เป็นแกะเม็ดมันออกมาแล้วสำหรับใครที่แบบว่า
ไม่ไหม้เลย
เป็นนึ่ง
มาก
ใหม่ๆใครที่ไปทำข้าวโพดคลุกเนยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะอย่างนี้100ก็มี100ข้าวโพดนะจ๊ะ ยังไม่หมดยาวไปถึงนู่นเลยฝั่งนู้นก็มีอีกนะคะก็คือโซนนี้โอ้นี่ไง นี่ข้าวโพดเนี้ย ถุงละ100เดี๋ยวเราหิ้วไปสักถุงหนึ่ง ไปต้มอร่อยเดี๋ยวกลับมาหิ้ว เดี๋ยวกลับมาหิ้วเอา ถ้าใครจะเอาไปขายแบบขายปลีกก็จะอย่างนี้เนาะ ไปขาย20ก็ได้3 ฝัก20ก็จะอย่างนี้ ก็จะมีเยอะเลยอ่ะ เต็มเลยอันนี้เขาก็จะเป็นกระสอบเลย ยังไม่หมดนะเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นมั่ง โอ้ เป็นถุงอย่างนี้ก็มีนี่150บางร้านเขาก็ไม่เปิดอ่ะ มาเป็นคันรถเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นโซนพืชไร่อย่างที่เขาบอกนะคะ นี่ เราจะข้ามมาดูฝั่งนี้บ้างนี่เขานั่งแกะกันอยู่ โอ้ นี่นะคะ
8 41ใบไม้ลงเรือ6 8 41ช่วยมาแง่
อันนี้ก็ข้าวโพดแหละ นี่ยังไม่หมด <laughs> อันนี้ข้างในจะเป็นลูกมัน นี่ก็ข้าวโพดเหมือนกันนะคะ ก็คือมีแต่ข้าวโพดเนาะ เต็มเลยทุกคน ก็ออกมาดูได้นะคะ ใครที่กำลังหาแหล่งซื้อข้าวโพดเอ่ย ฟักทองถั่วต้มถั่วลิสงต้มถั่วลิสงดิบ แล้วก็มีมันมีเผือก แตงไทยอะไรอย่างเงี้ย มาดูได้นะคะที่นี่เนาะที่ตลาดสี่มุมเมืองโซนพืชไร่นะคะโซนตลาดพืชไร่นะคะ ก็จะมีขายเยอะแยะมากมายราคาก็ตามที่เห็นค่ะ อาจจะมีขึ้นมีลงตามวันเวลาก็แล้วแต่แต่ว่าวันนี้ที่ดาวมาก็คือจะเป็นวันที่2มิถุนายนนะคะ ก็ราคาก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนคลิปหน้านะคะ ดาวจะพาทุกคนไปเลาะที่ไหนโซนไหนหรือตลาดไหนก็ ฝากติดตามด้วยค่ะ ใครที่อยากจะแนะนำสถานที่ ให้ดาวไปเดินไป survey ดู ราคาอะไรอย่างเงี้ยก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ